สวัสดีท่านผู้ชม Channel Thai Train SRT ทุกท่านด้วยนะครับ คืนนี้เป็นคืนวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายนพุทธศักราช 2565 นะครับเรามีที่ สถานีสุราษฎร์ธานีเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับในช่วงเวลาประมาณ 20:05 น.นะครับ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าตัวอาคารสถานีสุราษฎร์ธานีครับผม โดยสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับก็เป็นสถานีประจำจังหวัดนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่ไม่เหมือนกับสถานีประจำจังหวัดอื่นๆนะครับที่สถานีประจำจังหวัดนั้นจะตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง แต่ทว่าสถานีสุราษฎร์ธานีนั้นตั้งอยู่ที่อำเภอพุนพินนะครับซึ่งห่างจาก อำเภอเมืองไปอีกประมาณ 45 กิโลเมตรได้นะครับ โดยอำเภอพุนพินนะครับก็เป็นอำเภอที่ มีแม่น้ำสายสำคัญอีก แห่งหนึ่งนะครับก็คือแม่น้ำตาปีที่ไหลผ่าน ในอำเภอนี้นะครับก็ใกล้ๆกับสถานีสุราษฎร์ธานีนั่นเองซึ่งสังเกตได้จากจุดไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับนั่นคือสะพาน จุลจอมเกล้านั่นเองนะครับผม ตอนนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าสถานีนะครับซึ่งถ้าไปทางด้านนี้ครับก็ จะไปทางฝั่งอำเภอเมืองนะครับผม โดยในกลางวันก็จะมีรถเมล์แดงครับมาจอดตรงแถวๆตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนั้นสังเกตดีๆครับจะเห็นเป็นสะพานลอย ก็สามารถขึ้นไปนะครับแล้วก็ จะไปทางฝั่งของริมแม่น้ำตาปีนั่นเองครับผม เอาละครับก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับเราข้ามมายังสถานีกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวเป็นตารางเวลารถนะครับแบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม 43ยังไม่เข้าเลยนะครับ โอ้84ก็เวลาใกล้เคียง43เลยครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเป็นตารางแบบเขียนนะครับ เวลา 20:10 น.นะครับ สองทุ่ม 10 นาทีนั่นเอง โดยสารค่อนข้างที่จะเนืองแน่นนะครับ เราก็ ข้ามไปบริเวณ ชานชาลาทางที่2ดีกว่านะครับ เราจะเห็นเป็น ขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 447 ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปทางสวยกลกนะครับที่จะทำขบวนออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีในช่วงเช้า 6:20 น.นะครับผม โดยใช้เป็นรถจักร อัลสตอมเลข 4152 ครับ เครื่องแคเทอร์พิลล่านะครับคาดสีแดงขาว นี่นะครับ 4152 ครับเป็นจากอัลสตอมนั่นเองนะครับผม โดยก็จะมีตั้งแต่หมายเลข 4101 ถึง 4420 นะครับ โดยจะแบ่งแยกเป็น 4 รุ่นนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกนั่นเองนะครับหมายเลข 4152 นี่ก็ตั้งแต่หมายเลข 4101 ถึง 4154 นะครับ แล้วก็ในย่านนะครับยังมีอัลสตอมจอดอยู่อีก1คันนะครับผม นี่นะครับเป็นอัลสตอมหมายเลข 4132 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ GEK ครับหมายเลข 4005 จอดในย่านสถานีสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมา รอรับชมนะครับขบวนรถด่วนที่ 84 ตรังกรุงเทพในวันที่มีการพ่วงรถอะไรเดี๋ยวเราไปรอติดตามดูในคลิปนะครับ ขบวน 84 นั้นจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวไปรอติดตามกันนะครับผม เห็นไฟมาแต่ไกลแล้วนะครับขณะนี้ขบวนรถด่วนที่ 84 ตรังกรุงเทพ เราทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาทางที่ 1 นะครับ ทราบข่าวมาว่าวันนี้ครับขบวน 84 มีการจัดดิวที่ จะเป็นยังไงก็ไปรอติดตามดีกว่านะครับ ซึ่งก็ 84 ในเที่ยววันนี้นะครับใช้เป็นรถจักร GEA ครับ General Electric หมายเลข 4537 ทำขบวนมาครับผม สังเกตติดรถจักรดีๆนะครับ นี่นะครับ เป็นรถ SRT Prestige นะครับผม
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี หากผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนที่ 84 เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีตรังปลายทางสถานีกรุงเทพสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ควรจะทาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention to the Surat Thani Station, to the Surat Thani Station.
เดี๋ยวเราให้ประกาศเสร็จสักครู่นะ ครับ
Would you please to check your belongings before leaving the train? The train at platform number 1. It is the train number 84 from Trang to Bangkok. Departure from Surat Thani at 8:14 p.m. Passenger on board train platform number 1. Thank you. ทางผู้โดยสารโปรดทราบสำหรับขบวนรถซึ่งจอดเทียบ
มีการพ่วงรถนอนชั้นหนึ่งมาถึง 2คันเลยนะครับในยุค 84
สำหรับขบวนรถที่จะลงขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี ในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยวแรกนั่งประกาศที่4ค่ะ เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี
84 เลข 43 Suratthani นะครับผม
สำหรับท่านผู้โดยสารที่ไม่มีของท่านที่เดินทางมากับขบวนเที่ยวนี้โปรดรอรับได้ในชานชาลาที่3ค่ะ
เอาละครับประกาศเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เห็นด้านหน้าในขณะนี้นะครับเป็นรถบจพบหมายเลข331นะครับ ซึ่งบจพปนะครับก็ย่อมาจากรถโบกี้พิเศษจัดเฉพาะปรับอากาศนะครับ โดยคันนี้ก็เป็นหมายเลข331นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยแต่ก่อนนี้ไม่ใช่เป็นรถของไทยแต่อย่างใดนะครับออกไฟ43มาแล้วนะครับคันนี้แต่ก่อนนี้ไม่ใช่รถของไทยแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าต้องเล่าถึงต้นกำเนิดเลยนะครับคันนี้ถูกผลิตโดยโรงงานนิงาตะ นะครับ ที่โรงงานนิงาตะ Engineering นะครับผมเมื่อปีพุทธศักราช 2514 นะครับ โดยสังกัด JRVS นะครับผม ซึ่งต่อมานะครับทางญี่ปุ่นก็ทำการตัดบัญชีรถชนิดนี้ออกนะครับแล้วก็มีการ ส่งมอบนะครับว่าบริจาคจากรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับมาให้แก่รัฐบาลไทยนั่นเองนะครับเมื่อปี 2540 นะครับผม ซึ่งเมื่อไทยได้รับมาแล้วก็ทำการเปลี่ยนรหัสรถนะครับ เป็นรถบชส.ปหมายเลข309ซึ่งบชส.ปนี่ก็ย่อมาจากรถโบกี้นั่งชั้น3ปรับอากาศนั่นเองนะครับผม และต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2551-58 แถวๆนี้นะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้นำรถบชส.ป309 คันนี้ มาดัดแปลงนะครับเป็นรถไฟหรูบจปปหมายเลข 331 คันนี้นะครับผม ซึ่งคันนี้นะครับก็จะเป็นรถครัวเย็นนะครับผม แล้วก็ไม่ได้มีเพียงคันนี้คันเดียวนะครับที่ได้รับการดัดปรุงและการดัดแปลงอะไรต่างๆนะครับผม ก็มีหลายคันเลยนะครับแล้วก็มีคันที่มีระเบียงด้วยแต่คันนี้จะเป็นรถเสบียงนะครับรถครัวเย็นนั่นเองครับผม จอดอยู่ที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ รถด่วน 84 ครับมีการทำสีน้ำเงินนะครับแล้วคาดด้วยสีเหลืองทองครับ ก็มีตราล้อปีกของการรถไฟประเทศไทยด้วยนะครับผม นี่นะครับบจพป331ครับ ในเร็วนอกจากมีการพ่วงรถบจพป331แล้วก็ ยังมีการพ่วงรถนอนชั้นหนึ่งนะครับจำนวน2คันในริ้วขบวนอีกด้วยนะครับ ซึ่งก็ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เป็นรถบนอปหมายเลข1020นะครับ นี่นะครับผมใหม่เอี่ยมเลยครับ ก็พ่วงมาใน83นะครับที่แอดมินเคยถ่ายไป
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถด่วนที่ 84 เดินทางสู่ผู้โดยสารจากสถานีกลางปลายทางสถานีกรุงเทพ จึงจอดเทียบในชานชาลาที่ 1 ออกจากสถานี Suratthani แล้วค่ะ
ได้เวลาปล่อย 84แล้วครับเดี๋ยวเราไปด้านหน้าจากกันดีกว่านะครับผม
ขบวนรถเที่ยวที่5จากสถานี Suratthani ต่อไปจะส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี
เมื่อขบวนรถด่วนที่84ตรังกรุงเทพหลีกขบวนรถด่วนพิเศษที่43กรุงเทพสุราษฎร์ธานีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ทำการปล่อยขบวนรถ84ครับ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีนั่นเองครับผม ตอนนี้84นี่พ่วงรถมาสุดยอดจริงครับผม ค่อยๆเคลื่อนออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีครับ พ่วงรถนอนชั้นหนึ่งมา2คันเลยนะครับ นี่แหละครับผม ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วครับรถด่วน 84 ตรังกรุงเทพครับในวันที่มีการพ่วงรถบจพปหมายเลข331และก็รถนอนชั้นที่1จำนวน2คันนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะชอบใจกันนะครับผม ขอท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ติดตามกดแจ้งเตือนนะครับไปได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนะครับว่ามีนั้นจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปที่สถานีไหนหรือขบวนไหนให้ได้รับชมกันอีกครับ สำหรับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ